เราก็ไม่ใช่ควาญ ขาหลังบวมนะครับผม ตาอ้วนไม่รู้จะยังไงนะครับผม เบนมา เบน เบนเร็ว เบนเร็ว จะให้ดูก่อนนะครับผม เบนเร็ว เออ โยนไปทางนู้นหน่อย โยนไปทางนู้นพี่นะ เออ เออ นี่นะครับ ให้มาดูนะครับผม บวมใหญ่นะครับผม ใหญ่มากเลยนะครับผม อยู่ทางนู้นแหละ บุญชู อยู่หันให้พ่อดูก่อนนะครับผม นี่นะครับผม เปิดมา เอามาวะ นี่นะครับผม มาดูอาการของบุญชูนะครับผม 100 เมตรชายแน่ๆ งานนี้ หันเบนไปทางนู้น
เดี๋ยว เอาหยุดได้
โยนหญ้าให้หน่อย นี่นะครับ บวมนะครับ บวมหนักนะครับผม บวมใหญ่ ใหญ่ขึ้นเห็นได้ชัดนะครับผม ขาหลังขวามือนะครับผม ซ้ายมือของคุณพ่อนะครับ ตอนบุญชูก็จะเป็นเชือกที่เดินยากอยู่แล้วนะครับผม ขาหลังก็ไม่ดีอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวขอหนึ่ง พี่ณถือกล้องนี้ก่อน เดี๋ยวเปิดตัวนี้ก่อน อันนี้มากับควาญม่อนสองคนนะครับผม
นี่ครับผม ทางซ้ายของหน้าจอเนาะ ขาหลัง โอ้ ทำไมบวม เหมือนกับเส้นพลิก เหมือนกับเส้นพลิกอะไรสักอย่าง
เราก็พาคุณพ่อคุณแม่มาชมนะครับ อยู่แล้วติดรีบุญชูนะครับ บุญชูขาบวมนะครับ ตาอ้วนน่าจะไปหาหญ้านะครับ เวลานี้
ก็เอาอะไรนะ กระปุกกระเซาอยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งเด้อคุณพ่อ
มาแล้ว ถือไว้จะเป็นเดินจานี้ ข้างนี้ก็เริ่มขึ้นเหมือนตก สงสัยเขานอนทับ
เปิดนะครับผม เปิดตามนะครับผม ตอนนี้เขาพาเมตตาหญ้าไว้ให้ยายเหลียวติงลี่บุญชูได้นะครับผม มาดูอาการล่าสุดนะครับ บวมนะครับ บวมแบบชัดเจนนะครับ โอ้ย หายเร็วๆ เด้อ บุญชู
มันบวมเข้าในนะ
ใช่
เนี่ยมาดูข้างหน้า เนี่ยมุมนี้
ไม่มองมุมนี้ก็ได้ มันเห็นรอยชัดอยู่
ขามันหักเหรอ
ซ้ำรอยหรือเปล่า
อู้มีบวมข้างในดูอ่ะ
ถึงไหมหอบแล้วหอบ ไม่แน่ใจครับพ่อต้นต้องถามตาอ้วนนะครับไปโดนอะไรมานะครับผม ไม่น่าจะโดนอะไรครับผมน่าจะบวมเองครับ
นอนทับบางทีจังหวะ
บางทีจังหวะนอนนะครับผมน่าจะทับ
พลิกตัวขึ้น
จังหวะนอนจังหวะนอนจังหวะลุกอะครับผมประมาณนี้ครับผมอยู่กับ เดี๋ยวแล้วติงลี่บุญชูนะครับบุญชูตอนนี้ก็คือ ต้องรอถามตาอ้วนว่าจะยังไงนะครับไปหาหมอแต่เมื่อวานหมอมาแล้วนะครับผม คุณหมอนะครับมาแล้วนะครับผมก็มาดูมาถามข่าวเอายาเอาอะไรให้กินนะครับผม เอายาให้ บุญชูนะครับผม เพิ่มเติมยาเพิ่มเติมได้นะครับผมคุณพ่อคุณแม่ นะครับผมเพิ่มเติมได้เด้อนะครับผม ถอยมาตรงนี้พี่นะไม่ต้องชิดขนาดนั้นหรอก ปัดหน่อย
การขึ้นไป
นี่ปัดอันนี้ออก
ว่าดูมันบวมเข้ายังไงมัน
ใช่ตอนนี้มันอยู่กับบุญชูนะครับ
เส้นมันอันนั้น เข้า ขาขวาหลัง ซ้ายของหน้าจอ
ขวาหลัง
เข้าไปดู
ตอนนี้ก็ หน้าจอลายนะมองไม่ค่อยเห็นอะไร เพิ่มเติมได้นะครับผม นะครับเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยนะครับ ให้กำลังใจบุญชูด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่ครับผม ลมแรงเนาะ ได้อยู่นะ เข้ามาให้กำลังใจบุญชูได้นะครับผมเมตตายาผลไม้นะครับบุญชูไม่สบายนะครับคุณพ่อครับขาบวมนะครับผม เข้ามาให้กำลังใจบุญชูได้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับ เพิ่มเติมผลไม้ก็ได้นะครับผม เพิ่มเติมได้นะครับผม เพิ่มเติมหญ้า เพิ่มเติมผลไม้ให้ยายแหลวติงลี่บุญชูได้เลยนะครับผม เพิ่มเติมได้นะครับผม อยู่กับยายนะครับผม ยายแหลวติงลี่บุญชูนะครับ เมตตาหญ้าผลไม้ได้เลยนะครับผม
เกิดเหตุเยอะ แล้วจับอยู่ครับ เดี๋ยวไปครับ บวมครับคุณแม่
ใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อวานนี่มั้งเนาะ
นั่นมันเข้าเมื่อวานเลย หรือเมื่อวานพี่ไม่ได้มา
ประมาณนี้ครับนะครับ ถ่ายใกล้ครับ แล้วก็ใกล้ติดได้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวไม่ทันบุญชูเขานะครับ บุญชู เอ๊ะ ไม่เอา ไม่เอา
เดี๋ยวลงมา
เติมหญ้าเพิ่มเติมผลไม้นะครับผม เพิ่มเติมหญ้าได้นะครับผม ให้บุญชูนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ แม่ชาลีครับ ผมก็เข้าไปถ่ายใกล้ๆนะครับผม ได้แค่นี้นะครับ
ถ้าควาญอยู่ถึงเข้าไปได้
ถ้าตาอ้วนอยู่ก็จะพาไปดูใกล้ๆได้นะครับผม
น่าจะไปเอาหญ้าครับคุณแม่